สบายดีทุกคน คลิปนี้ดาสิพาเฮ็ด Japanese Chessecake หรือว่าเอิ้นกันง่ายๆ ชีสเค้กนั่นเองแบบนุ่มๆเนาะแล้วก็ส่วนผสมบ่ยุ่งยากเนาะเฮามาเบิ่งนำกันเลยว่ามีหยังแหน่ มีชีส มี butter มีแป้งเค้กน้ำตาล ไข่ไก่ นมสด และวานิลาเนาะวานิลาถ้าเฮามีเป็นวานิลาฟักก็จะดีเนาะมันแฮ่งจะหอม แต่ถ้าเฮาบ่มีก็ใช้วานิลาเป็นน้ำสำเร็จเลยก็ได้เนาะก่อนอื่นหมดก็คือเราก็ต้องมาแยกไข่ก่อน แยกไข่แดงออกไว้ต่างหาก และไข่ขาวออกไว้ต่างหากเด้อบ่ให้เอามารวมกันเนาะประมาณนี้ แล้วก็เป็นการเช็กเบิ่งแหน่ว่าบางบางเทื่อไข่มันดนแล้วมันอัดมันเน่ามันหยังแล้วเวลาเราเฮ็ดเค้กแล้วมันจะเฮ็ดให้เค้กเราเสียประมาณนี้เนาะอ่ะก่อนอื่นหมดเราก็มาตั้งน้ำเพื่อตุ๋นเนาะตุ๋นอ่าชีสอ่าแล้วก็ butter หรือว่าอืมเนยสดจืดเนาะถ้าเราใส่เนยจืดต้องใส่เกลือ ถ้าใส่เนยเค็มแม่นตัดเกลือออกเด้อทุกคนเนาะ ตุ๋นให้มันแบบว่ามันเปื่อยหมดทั้งสองอย่างให้มันเปื่อยเข้ากันดีพู้นแหละเนาะประมาณนี้ ตุ๋นโดยการรอน้ำเนาะมันร้อนก็ต้องใส่ถุงมือจับนี่แหละประมาณนี้เนาะให้มันจนให้มันเปื่อยเด้อทุกคนเนาะถ้าแม่นไผแบบอ่าบ่อยากตุ๋นรอน้ำอยากตุ๋นใส่เตาเลยก็ได้แล้วแต่เนาะแต่ว่าตัวนั้นน่ะเปอร์เซ็นต์ไหม้ก็จะมีสูง แล้วก็ใส่นมสดลงไปเนาะมื้อนี้ได้ใส่เนยเค็มเนาะก็เลยว่าบ่ใส่เกลือเด้อทุกคนเนาะแล้วก็หยอดวานิลาลงไปป๊อกหนึ่งเนาะเพื่อให้มันหอมเนาะใส่หลายๆก็ขิวเด้อทุกคนกายหอมเนาะใส่ป๊อกหนึ่งก็พอดีหอมเนาะประมาณนี้แล้วก็คนๆให้เข้ากันตุ๋นให้เป็นน้ำดีๆเนาะประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นเรายกออกมาจากเตาตุ๋นแล้วเราก็ใส่เทเทแป้งลงไป ใส่แป้งลงไปคนให้เข้ากันเนาะเรายกออกมาแล้วก็เทใส่ได้เลยเด้อทุกคนเนาะแล้วต่อมาเราก็จะมาใส่อ่าไข่แดงลงไป คนเนาะให้เข้ากันเนาะอ่าตัวนี้เราบ่ต้องใช้เครื่องตีก็ได้เราใช้ตะกร้อมือนี่แหละคนก็ได้เนาะมันมันบ่ยุ่งยากแล้วก็เผื่อคนที่ว่าบ่มีเครื่องตีเนาะซื้อแต่ตะกร้อมือมาก็สามารถเฮ็ดชีสเค้กกินในบ้านเลยเนาะแบบสบายๆแล้วก็แซ่บๆรสชาติความหวานความหยังเราปรับได้ตามใจเราเลยเนาะประมาณนี้คนๆให้เข้ากัน หลังจากคนเข้ากันแล้วเราก็ต้องมากรองกรองเพื่อบางเทื่ออันแป้งมันยังบ่อ่อมละลายดีบ่หรือว่าเศษโน่นนี่นั่นหั้นแหละเนาะเราก็มากรองและที่สำคัญเฮ็ดให้เนื้อชีสเค้กของเรามันเนียนนั่นเอง กรองเรียบร้อยแล้วเราก็พักไว้ก่อน แล้วบัดนี้เรามาเฮ็ดในสัดส่วนของไข่ขาวเนาะ แล้วเราก็จะมาตีไข่ขาวใส่กับน้ำตาลเนาะ ตีจนให้ฟูแข็งตั้งยอดเนาะ การที่ว่าเราใส่น้ำตาลนี่เนาะ เราจะแบ่งใส่สามเทื่อเด้อน้ำตาลเนาะ เราจะบ่ใส่โพะลงบาดเดียวเด้อเนาะ เราจะแบ่งใส่ทยอยทยอยใส่สามครั้งเนาะ ตีอยู่หั้นแหละเนาะ ตีจนไข่เรามันแข็งมันตั้งยอดพู้นแหละเนาะ การตีไข่ขาวกับน้ำตาลนี่ ให้มันเป็นเมอแรงแบบแข็งตั้งยอดเนาะ อ่า เราต้องใช้เครื่องตีเด้อทุกคนเนาะ ใช้ตะกร้อมือตีบ่ได้ <laughs> บ่ไหว กล้ามแขนขึ้นพู้นล่ะเนาะ แบบนี้คือยังบ่ได้เด้อทุกคนเนาะ มันยังบ่ตั้งยอด มันเป็นแหลวๆจั่งซี้มันบ่ได้ ต้องเป็นแบบนี้เนาะ ตั้งยอดแข็งๆแบบนี้ นี่คือได้แล้วเนาะ เป็นเมอแรงได้แล้ว ตั้งยอดเรียบร้อยเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาอ่า อ่า ไข่ขาวที่เราตีกับน้ำตาลที่ ที่เอิ้นว่าเมอแรงมาคนเข้ากับส่วนที่ว่าเรากรองไว้เป็นส่วนที่หนึ่งหั้นเนาะ คนตะล่อมตะล่อมให้มันเข้ากัน อย่าซุไปคนแรงเกินไปเนาะ คนตะล่อมตะล่อมตะล่อมอยู่หั้นแหละ ให้มันเข้ากันดี ค่อยคนไป ค่อยคนไปให้มันเข้า มันเข้า มันเข้ากันดีเนาะ ตัวนี้ได้ประมาณ อ่า สองปอนด์เนาะ สำหรับสูตรหนึ่งนี่แม่นสองปอนด์ แล้วหลังจากนั้นเรามากะมาเกี่ยมในเรื่องของพิมพ์เนาะ ที่จริงอ่ะ ก่อนอื่นที่เราจะเฮ็ดเค้กแต่ละครั้งหนึ่งต้องเก็บพิมพ์ไว้ก่อนเนาะ แล้วเราถึงมาเฮ็ดสัดส่วนพวกเค้กพวกหยังเนาะ เรื่องของเรื่องก็คือลืม <laughs> เข้ามาก็คือแบบว่า เออ ตีเค้กก่อนเลย <laughs> เนาะ เราก็จะมาตัดพิมพ์ตัดหยังใส่ อ่า เจียมันเนาะ เพื่อบ่ให้อันชีสเค้กของเรามันติดพิมพ์เนาะ ประมาณนี้ รองพื้นแล้วก็รองทั้งข้างให้เรียบร้อยเนาะ ฉีดสเปรย์บัตเตอร์ใส่แหน่เนาะ อ่า หรืออันว่าสเปรย์ อ่า เนยเนาะ ใส่แหน่ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเทชีสเค้กที่ว่าเราเฮ็ดไว้หั้นเนาะ ลงไปทั้งหมด ทั้งหมดพอดีมันอยู่ประ ได้ประมาณ อ่า สองปอนด์ก็แหลมๆ เลียๆปากเนาะ แต่มันก็บ่ฟูขึ้นหลายเด้อชีสเค้กเนาะ ก็จะฟูขึ้นน้อยเดียวเนาะ ประมาณนี้เนาะ ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรา เราต้องจงไว้ เราจะบ่แบบนั่นเนาะ อ่า เราก็มากระเตาะกระเตาะสามบาทเพื่อไล่ลมเนาะ แล้วก็เอาน้ำลงไปเนาะ เป็นน้ำธรรมดานี่แหละ ลงไปอยู่ในถาดพร้อมเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็เข้าอบเนาะ ได้อบ หกสิบ นาที ได้ใช้ไฟอยู่ สองร้อยแปดสิบห้า เนาะ เรื่องใช้ไฟเตาแต่ละบ้านมันจะบ่คือกันเด้อทุกคนเนาะ บางถ้าเตาใหญ่น่ะก็ใช้แต่ ร้อยเก้าสิบ เอ่อ ร้อยเก้าสิบ องศา แต่ว่าอันนี้คือเตาน้อยได้ใช้ สองร้อยแปดสิบห้า หกสิบ อง หกสิบ วินาทีเลยเนาะ เฮ็ดใจเย็นๆอยู่หั่นแหละเนาะ ชีสเค้กเนาะ สุกเรียบร้อยแล้วก็มาพักไว้ตะแกรงให้มัน ให้มันอุ่นๆก่อนเด้อ เราค่อยมาแกะพิมพ์ออกเนาะ ให้มันอุ่นๆ คันบ่ซั้นนี่มัน มันจะแตก มันจะหยังอะนะ เรียบร้อยเนาะ ชีสเค้กของด้าเนาะ ชีสเค้กเป็นอีหยังที่ด้ามักหลายเนาะ ลูกๆก็มักเนาะ แล้วเราก็เฮ็ดกินเอง เราก็เออ เรารู้ว่ามันแบบเราบ่ได้ใส่สารเคมีสารกันบูดสารหยัง แล้วก็บ่หวาน เราปรับน้ำตาลปรับหยังได้ประมาณซี้นะ อันนี้ด้าคือจะจะมักเฮ็ดกินเอง มันเป็นแนวที่เฮ็ดง่ายๆแน่เนาะสำหรับชีสเค้กเนาะ ประมาณนี้เนาะ เรียบร้อยเนาะ นุ่มๆเด้งดึงๆๆเนาะ กินกับอ่าแกล้มชาเขียวหรือว่าวานิลาเนาะ อุ้ยแซ่บเนาะ สุดยอดเนาะ เรามาตัดเบิ่งทางในนำกัน ประมาณนี้เนาะ ด้าก็จะมาเอาฐานทางก้นมันออก เรียบร้อยจ้าเนาะ งามเนียนเด้งดึงๆฟูๆเลยเฮ็ดง่ายๆ คือลูกๆเลิกโรงเรียนมานี่แบบว่าถูกใจเลยนะ ก้อนนี้นี่แปลว่าอ่าสี่แม่ลูกนี่เกือบหมด ใครจะทันยังได้จงให้อันพ่อเด็กน้อยอยู่เปียงหนึ่ง <laughs> ลูกกับแม่มักหลายเนาะประมาณนี้ นี่เนาะแล้วก็จะตัด เออเอาใหญ่แหน่หน่อยหนึ่งกินหลายเด้เนาะ <laughs> นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นุ่มๆเนียนๆเด้งดึงๆๆๆเลยเนาะ นี่ลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อทุกคน ถ้าว่าอยากได้สูตร inbox หาด้าได้ เดี๋ยวด้าจะเขียนสูตรลงให้ในเพจเนาะ ในเพจที่ว่าด้าตั้งขึ้นใหม่หั่นเนาะ เดี๋ยวด้าจะอ่าแท็กเพจให้เนาะ แล้วทุกคนเข้าไปเบิ่งได้ สูตรจะอยู่ในกล่องคอมเมนต์เด้อเนาะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งทุกคน ง่ายๆ นุ่มๆ และการเฮ็ดชีสเค้กต้องใจเย็นๆเด้อ ถ้าใจร้อนน่ะเฮ็ดบ่ได้จ้าเนาะ เพราะชีสเค้กมันต้องไฟใช้ไฟอ่อนๆ หุ่มๆอยู่หั่นเนาะ ขอบใจหลายๆที่รับชมคลิป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย